ถึงแม้ศูนย์กลางของพายุโซนร้อนโนอึลจะเข้าไปที่จังหวัดมุกดาหารเป็นจังหวัดแรกแต่ว่าขณะนี้ก็อาจจะยังเห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นอยู่นะคะช่วงนี้ไปติดตามจากคุณณัฐดนัยใหม่ซ้อนผู้สื่อข่าวศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติรายงานสดจากจังหวัดมุกดาหารค่ะคุณณัฐดนัยคะ
ขณะนี้นะครับผมยืนอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารครับซึ่งเป็นจังหวัดแรกของประเทศไทยนะครับที่พายุโซนร้อนโนอึลได้เคลื่อนตัวเข้ามาถึงเมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาของวันนี้ครับทำให้มีฝนตกหนักและลมกันโชกแรงครับจนกระทั่งช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาครับฝนได้หยุดตกลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ยังคงมีลมกันโชกแรงอยู่นะครับเนื่องจากพายุโซนร้อนโนอึลนั้นได้เคลื่อนตัวไปยังจังหวัดอำนาจเจริญไล่ขึ้นไปที่จังหวัดยโสธรและเริ่มอ่อนกำลังลงเมื่อเข้าสู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ อย่างไรก็ตามนะครับแม้ศูนย์กลางของพายุจะไม่ได้อยู่ที่จังหวัดมุกดาหารแล้วนะครับแต่ในการประชุมของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดมุกดาหารที่มีนายชยันศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาที่ผ่านมาได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนื่องจากพายุลูกนี้ยังคงมีอิทธิพลในพื้นที่อยู่ สำหรับจังหวัดมุกดาหารนะครับมีเจ็ดอำเภอล่าสุดยังไม่มีพื้นที่ไหนรายงานผลกระทบความเสียหายรุนแรงขณะที่ความเสียหายส่วนใหญ่เป็นกิ่งไม้หักโค่นซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับเจ้าหน้าที่จะเก็บภาพความเสียหายเพื่อช่วยเหลือประชาชนต่อไปครับ
ก็ได้พัดผ่านจังหวัดมุกดาหารไปแล้วนะครับแต่อะไรก็ตามสถานการณ์ตอนนี้นะครับท้องฟ้าเปิดนะครับเมฆไม่มี เมฆมีน้อยนะครับฝนแต่ว่ายังมี ลมแรงอยู่นะครับอันนี้ก็ยังเป็นอิทธิพลของพายุโนอึลนะครับแม้ว่า ศูนย์กลางจะพัดไปขณะนี้ทราบว่าอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะครับแต่ว่ามุกดาหารก็ยังได้รับผลกระทบในเรื่องของลมกระโชกแรงอยู่ครับ ในวันนี้นะครับทางจังหวัดมุกดาหารเราก็ยังต้องคงสถานการณ์ เปิดศูนย์บัญชาการนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนทั้งในระดับอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนะครับ
จะได้มีการแจ้งแจ้งเตือนให้ประชาชน ได้เตรียมตัวรับปกครองส่วนท้องถิ่นได้แจ้ง
ครับและด้านหลังของผมตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองครับซึ่งจะเห็นนะครับว่าท้องฟ้าเนี่ยเปิดหมดแล้วนะครับมีเมฆเป็นหย่อมๆแล้วก็ฝนหยุดตก
ล่วงหน้าให้ทราบต่อไปครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมแต่ว่ายังคงมีลมกันโชกแรงอย่างที่ผมบอกไว้ข้างต้นครับขณะที่ผมได้ตรวจสอบกับทางดรรอยนจิตดอนนะครับประธานกรรมการสถาบันเทคโนโลยีสารสนเทศทรัพยากรน้ำระบุครับว่าแนวพายุโซนร้อนโนอึลเข้าสู่ภาคอีสานตอนกลางส่วนแนวฝนนะครับอยู่ถัดจากพื้นที่ไปประมาณ หนึ่งร้ อย กิโลเมตรครับซึ่งเชื่อว่าจะสามารถกักเก็บน้ำได้ครับคุณณัฐาครับอย่างไรก็ตามครับกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกมาระบุนะครับว่าในขณะนี้นั้นพายุโซนร้อนโนอึลได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดิเปรสชันเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ยังคงมีอิทธิพลต่อภาคอีสานของไทยอยู่แล้วก็จังหวัดมุกดาหารก็ยังคงสั่งเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อเนื่องไปอย่างน้อยเป็นเวลา สอง วันด้วยกันครับผมณัฐนายใหม่ซ้อนรายงานสดจากอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณณัฐดนัยคะ